สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Share with you นะคะ ในวันนี้อ้อมก็จะมาทำคลิปอัปเดตชีวิตตัวเองให้ทุกคนได้ฟังกันนั่นเองค่ะ ว่าทำอะไร เรียนภาษาจีนอยู่ไหม ปีนี้ไม่กลับไปเรียนที่ฮาร์บินแล้วหรอ ก็จะมาบอกมาพูดให้ฟังกันในคลิปเลยนะคะ คือปีนี้ปี 2563 อ้อมจะไม่ได้กลับไปเรียนภาษาจีนที่ฮาร์บินแล้วนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โรคระบาดที่เกิดขึ้น มันทำให้กลับไปเรียนภาษาจีนที่ฮาร์บินไม่ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ เหตุผลสำคัญเลยที่กลับไปไม่ได้ นั่นก็คือเงินหมด ทุกๆคนฟังดีๆนะ เงินหมดค่ะ เงินอ้อมหมดแล้วในช่วงเดือนมกรากุมภาที่ผ่านมาแล้วเราต้องกักตัวอยู่บ้านเนาะ เงินหมดจ้า ก็เลยคิดว่าจะทำงานหาเงินไปก่อน เพื่อที่จะได้กลับไปเรียนภาษาจีนอีกรอบหนึ่งนะคะ ในเดือนมีนาคมปี 64 นั่นเอง แล้วคราวนี้ด้วยความที่ว่าอ้อมทำงานหาเงินไปด้วย อ้อมก็ได้แต่ทบทวนของเก่า ทบทวนบทเรียนเก่าๆที่อ้อมได้เรียนมาจากทางมหาลัย HIT นะคะ ส่วนทางมหาลัยเองอ่ะเขาก็ยังไม่ให้นักศึกษากลับไปเรียน กลับไปแบบเรียนภาษาจีนได้ปกตินะสำหรับนักศึกษาต่างชาติอะค่ะ แล้วก็อ้อมคิดว่ายังไงต่อให้กลับไปไม่ได้แล้วในปีนี้อ้อมก็เลยทำงานไปเลย แล้วก็ทบทวนของเก่า บทเรียนเก่าๆที่อ้อมได้เรียนมานะคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง เราจะได้เก่ง เราจะได้แม่นยิ่งขึ้นเวลาเรากลับไปเรียนนะอุ้ยพูดภาษาจีนได้ ฟังคนจีนรู้เรื่องมากขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนทางมหาลัยเองอ่ะอ้อมก็ทำเรื่องพักการเรียนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ คือแบบอ้อมพักการเรียนไว้เลย จริงๆแล้วอ่ะอ้อมต้องได้เรียนเทอมมีนาที่ผ่านมานี้ แต่ว่าโรคระบาดอ่ะมันทำให้อ้อมกลับไปเรียนไม่ได้ไงทุกคน อ้อมก็เลยพักการเรียนไว้ ถ้าเกิดว่าทางมหาลัยพร้อม เขาอนุญาตให้นักศึกษากลับไปเรียนได้ตามปกติแล้ว ต่างชาติเงี้ยเขาก็จะส่งเอกสารมาให้อ้อมทำวีซ่าใหม่แล้วก็บินไปเรียนค่ะ แต่ในระหว่างนี้ก็หาเงินไปก่อน เงินเท่านั้นที่จะหมุนเวียนชีวิตเราไปนะตอนนี้นะ <laughs> แล้วก็หลายๆคนอาจจะคิดว่า เอ้าพี่เอาของจากหอพักมาไหม แล้วของที่หอพักล่ะ จะทำยังไง อ้อมก็ทิ้งไว้อย่างนั้นเลยค่ะ คือด้วยความที่ว่ามันกลับไปเอาไม่ได้อยู่แล้ว ไม่รู้จะขนมายังไงนะ อ้อมทิ้งไว้อย่างนั้นเลยค่ะ ก็คือคุยกับอาจารย์ที่ดูแลเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าฉันกลับไปเอาของไม่ได้ ฉันทิ้งของไว้ที่นั่นนะ อาจารย์เขาก็รับทราบแล้วก็โอเคนะ หลายๆคนถ้าเกิดว่าเคยติดตามอ้อมมาแล้ว ก็จะรู้ว่าอ้อมเรียนอยู่ที่มหาลัยฮากงต้าหรือเรียกสั้นๆว่า HIT นั่นเองนะคะ แล้วอ้อมก็โชคดีมากซึ่งอ้อมอ่ะก็อยู่หอพักนักศึกษาไงมันก็เลยติดต่อสะดวกมันก็เลยคุยกับอาจารย์ได้ง่ายค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้อ้อมจะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยทบทวนภาษาจีนไปด้วยก็ตามนะแต่อ้อมก็รู้สึกว่าอ้อมไม่อยากจะทิ้งภาษาจีนไม่อยากจะทิ้งสิ่งที่ตัวเองเรียนมาลงทุนไปนะด้วยความที่ว่าเราก็อยากจะคุยกับคนจีนรู้เรื่องอยู่นิยายจีนก็อยากอ่านออกแบบไม่ต้องรอใครแปลอย่างเงี้ยดูซีรีส์แบบ ออกมาปุ๊บไม่ต้องรอแปลไม่ต้องรอซับฉันก็ดูรู้เรื่องนะอะไรแบบนี้ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ คืออ้อมอ่ะก็จะพยายามเก็บออมเงินทำงานไปด้วยเก็บเงินไปด้วยเพื่อเอาไปลงคอร์สออนไลน์สถาบันการเรียนต่างๆนะที่เขาสอนภาษาจีนโดยเฉพาะอ่ะอ้อมก็อยากรู้อะค่ะว่าเรียนที่มหาลัยที่จีนอ่ะแตกต่างเรียนกับที่สถาบันในไทยยังไงอย่างเงี้ยซึ่งอ้อมก็เป็นคนที่เพิ่งเริ่มเรียนภาษาจีนได้ไม่ถึงปีมั้งคะทุกคนอ้อมไม่เคยเรียนสายศิลป์อ้อมไม่เคยเรียนเอกภาษาจีนมาก่อนเลยนะคะที่อยากเรียนเพราะว่าทำงานเป็นพนักงานขายแล้วคราวนี้คนจีนมันเยอะไงถ้าเราเป็นภาษาจีนไว้มันก็ดีกว่าใช่ไหมเวลาเราแบบขายของหรือว่าติดต่องานด้านอื่นๆนะคะ แล้วก็ <laughs> ทุกคน ไม่ต้องห่วงนะคะช่อง YouTube อะอ้อมก็จะทำต่อไปแน่นอนจะพยายามหาคอนเทนต์หาประโยชน์สาระดีๆอะมาป้อนให้ทุกคนทำคลิปอย่างสม่ำเสมอนะช่วงที่อ้อมหยุดทำ YouTube ไปอะอ้อมรู้สึกว่าเฮ้ยอ้อมไม่รู้อ้อมจะทำอะไรจริงๆนะก็เลยแบบ ปล่อยไปเลยละกันพอปล่อยไปมากเข้าอ้อมก็คิดถึงการมาทำวิดีโอการมาพูดการมาคุยแบบนี้ค่ะ ก็หลายๆคนถ้ายังติดตามอ้อมอยู่อ้อมก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะในอนาคตถ้าเกิดว่าอ้อมโตกว่านี้อ้อมก็อยากจะทำแบบคลิป วิดีโอท่องเที่ยวในจีนในประเทศจีนทั้งหมดวัฒนธรรมการอยู่การกิน อาศัย การอยู่อาศัยในจีนว่ามันเป็นยังไงในเมืองต่างๆนอกจากฮาร์บินอยากจะไปเทียนจินฉงชิ่งกวางโจวปักกิ่งเซี่ยงไฮ้หรือหลายๆเมืองในจีนที่อ้อมยังไม่พูดถึงนะเพราะว่าสถานที่หรือว่าเมืองต่างๆของเขาในประเทศมันเยอะจริงๆค่ะ สำหรับคลิปวันนี้อ้อมก็ จะไปแล้วนะทุกคนมาให้หายคิดถึงกันแล้วนะคะอย่าลืมถ้าเกิดว่าชอบ ถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดแชร์หรืออะไรก็ตามมาค่ะเป็นกำลังใจให้อ้อมด้วยนะคะกระดิ่งติ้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 งเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้อ้อมไปละบ๊ายบาย